คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบน ลงพื้นที่ณจังหวัดแพร่ ระหว่างวันที่ 7 ถึง 9 เมษายน 2565 วันพฤหัสบดีที่ 7 เมษายน 2565 คณะติดตามการดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ และการปฏิรูปประเทศด้านน้ำเพื่อการเกษตร ณ บ้านแม่หลาย อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ชมการทำการเกษตรฤดูแล้ง โดยใช้น้ำจากฝายแกนดินซีเมนต์ที่บ้านวังเย็น ตำบลห้วยม้า และเดินทางไปยังศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวแพร่ อำเภอร้องกวาง จากนั้นหารือกับหน่วยราชการในหัวข้อ อนาคตเมืองแพร่ วันศุกร์ที่ 8 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมจดหมายเหตุ ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดแพร่ ร่วมพูดคุยกับส่วนราชการและประชาชนจังหวัดแพร่ ในการเสวนาหัวข้อเรื่อง ประชาชนได้อะไร จากโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนสัญจร วันเสาร์ที่ 9 เมษายน 2565 คณะกรรมการเดินทางเยี่ยมชมโรงงานไม้แปรรูปขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ศูนย์เพาะชำกล้าไม้แพร่ และเดินทางไปยังด่านป่าไม้ช่อแฮ น้ำตกเชิงทอง ตำบลช่อแฮ จากนั้นเดินทางไปยังศูนย์การเรียนรู้บ้านป้าเงี่ยม ตำบลทุ่งโฮ้ง เพื่อเยี่ยมชมการดีไซน์ ออกแบบเสื้อหม้อห้อม ชมการนำห้อมจากป่ามาใช้ประโยชน์ ตลอดจนการทำการตลาด โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ไปด้วยมิตรไมตรี ปฏิบัติต่อทุกคนในพื้นที่อย่างเป็นกัลยาณมิตร